คุณพร้อมสร้างความยั่งยืนให้กับธุรกิจเกษตรแล้วหรือยัง จากเกษตรแบบดั้งเดิมสู่การทำธุรกิจฟาร์มที่ครบวงจรและยั่งยืน ในยุคที่ผู้บริโภคมองหาแหล่งอาหารที่ปลอดภัย และใส่ใจสิ่งแวดล้อม ธุรกิจฟาร์มเกษตรผสมผสาน คือคำตอบที่ตอบโจทย์ทั้งความมั่นคงทางรายได้และความยั่งยืนในระยะยาว เราได้จัดทำแผนธุรกิจสำหรับฟาร์มเกษตรผสมผสานที่จะช่วยให้คุณ ลดความเสี่ยงไม่ต้องพึ่งพารายได้จากผลผลิตเพียงอย่างเดียว เพิ่มประสิทธิภาพใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่นการนำของเสียจากพืชไปเลี้ยงสัตว์ หรือนำมูลสัตว์ไปทำปุ๋ย สร้างรายได้หลากหลายทางจากพืชผัก ผลไม้ ปศุสัตว์ หรือแม้แต่การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ดาวน์โหลดฟรี แผนธุรกิจฉบับสมบูรณ์ พร้อมตัวอย่างการวางแผนทางการเงินและกลยุทธ์การตลาด เพื่อนำไปต่อยอดไอเดียของคุณให้เป็นจริง คลิกเพื่อดาวน์โหลด เปลี่ยนฟาร์มให้เป็นธุรกิจที่ยั่งยืนวันนี้